มีน้องทรงอะไรกินน้ำเงิน
ไม่ตลกด้วยนะไอ้สัส
สีเหลืองจะลูก โอ้ยตลก ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
โอเคครับ ก็ กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Kew KaTo Channel นะครับ ก็คือวันเนี้ยพี่อ่ะซื้ออะไรมา เอ้ย ไอ้ดำอ่ะ มันให้ดุม ดุมอะไรทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมดุมย่อ เป็นไง แต่คือดำมันใช้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ตอนเนี้ยคือแกนเนี่ยมันขาดนะดำเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ขาดจนขาดอะ
แกน เออ มันขาดนะครับทุกคน แล้วคือวันเนี้ยพี่อยากจะมา build in อันแน่ built-in
อะไร
go inter อีก
<chuckles>
คือพี่อ่ะจะมา
บิวใหม่
พี่อ่ะ จะมาบิวดุมใหม่นะ ให้มันเป็นสี บอลบอลนะดำเนาะ
ครับ
แต่คือจริงๆอะพี่อยากจะพาไปเข้าเครื่องกลึงนะ แต่ว่ามัน คือเราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปเนาะดำเนาะ และอีกอย่างมันก็ไกลบ้านนะเป็นสามสิบสี่สิบโลแล้วเนาะ
ต้องรอ ใช่พี่
พี่ก็เลยแบบอยากลองดูว่า ถ้าเราขัด ใช้กระดาษทรายเบอร์นี้ขัด นี่ก็จะเป็นสเตอร์นะนี่ พี่จะเปลี่ยนสเตอร์นะครับ สเตอร์หน้าไม่บอก สเตอร์หลังยี่สิบหกนะครับ
ออกไม่ได้
แล้วก็จะมี นี่ขาตั้งรถชิง
สนใจสั่งได้ครับผม
แล้วก็ <coughs> สนใจสั่งได้ที่พี่นะครับนี่ สนใจสั่งได้นะที่พี่นะ เออห้าร้อยรวมส่งนะพ่นสีเรียบร้อย อันนี้ไม่ได้พ่นนะ ถ้าเก็บสีเสร็จนะห้าร้อยรวมส่งจริง ทักมาหาพี่ได้เลย เนี่ยขาตั้ง แอนแน่อยากออกกล้องนะมึงอันนี้ แล้วก็นี่ ให้ทุกคนดูนะนี่สเตอร์นะ ยี่สิบหกนะพี่จะใส่กับสเตอร์ยี่สิบหกแกะได้ไหมแกะแกะลองเทียบดูไหมพี่ก็ยังไม่ได้ลองนะทุกคน เดี๋ยวมันต้องไปตัดตัดออกกันนะ นี่เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ที่พื้นก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวเนาะ
เอาวางไว้ตรงนั้นเลย
อืม
ทิ้งลงไปเลย
เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวครับทุกคน ไม่ต้องดราม่านะอันนี้หน้าบ้านนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ไปเก็บให้ นี่
ยาชาชาเฮ้ย
แต่เราต้องไปเจียตัดออกก่อนนิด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 นึงนะครับทุกคน นี่
อะไร เฮ้ยจ้า
ยี่สิบหกฟันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลย ใส่แล้วหล่อเท่สาวชอบแป๊บนึง แต่เดี๋ยวเราก็เหลือ built-in นะครับเก็บใหม่ก่อนที่เดี๋ยวชิบหายแล้วดึงไม่ออก ใส่ไงวะดำอันนี้แบบเนี้ย
พี่ รูเล็กพี่
พี่ว่ารูใหญ่แล้วแหละ
เพราะรูรูต้องรูใหญ่แล้วนะพี่
ต้องรูใหญ่แล้วแหละ ใส่รูใหญ่นะครับทุกคนนี่ยี่สิบหกฟันโคตรจ้าบพี่บอกคำเดียว
ถ้าดุมเรียบร้อยนี่จะต้องใช้รูเล็ก
โอเคไหมแล้วเดี๋ยวไงนะพี่จะสอนใส่ดุมย่อนะว่าดุมย่อไม่ต้องมีอะไรนะไอ้บูม แกนกลางเนาะ แล้วก็จะมีบูทรองข้างระดับเนาะพี่จะสอนให้ดูว่าแบบ ดุมย่อใส่อะไรใส่ยังไงใส่แบบไหนนะครับใส่แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่พี่ก็ส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำนะดำนะเพราะว่าใส่ดุมย่ออ่ะมันก่อนอื่นต้องบอกมันมันไม่มีเบรกหลังนะทุกคน
เบรกหลังไม่มี เบรกบลูทูธนะ
เออเป็นเบรกบลูทูธนะทุกคนคือมันอันตรายนะพี่ไม่แนะนำให้ใส่นะแต่ว่าที่พี่ใส่เนี่ยก็คือพี่ใส่เอาทรงอ่ะอืมใช่ป่ะ สาวชอบอะไรแบบนี้ แบบนี้ก็ไม่เอาอะไรเงี้ยก็คือใส่เอาทรงเฉยๆนะแต่ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้โค้งได้แข่งได้ซัดอะไรกับเขาหรอกพี่ไม่ค่อยส่วนตัวไม่ค่อยขี่รถเร็ว ก็ใส่เอาทรงเอาแบบ สวยงามเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ก่อนที่เราจะไป ทำสีดุมกันนะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะแต่พี่จะมีเกมดีๆมาแนะนำ โอเคครับวันนี้พี่จะมีเกมดีๆมาแนะนำนะครับก็คือเกม Dream of Macau นะครับดูดิเมื่อเช้าพี่เล่นนะ ดูดิเล่นง่ายได้จริงแตกแบบกระจุยกระจายคูณรัวๆดำบอกเขาไปดีว่าเมื่อเช้าพี่ถอนไปเท่าไหร่
สองพันสอง
สองพันสองแบบชิวๆนะครับถ้าใครอยากเล่นนะก็แอดไปนี่เลย ลูซี่เจ็ดแปดเก้านะครับเหมือนเดิมนะครับเว็บน้องใหม่มาแรงนะครับอย่าลืมนะครับของแท้ต้องมีแอดนำหน้านะครับแอดมินใจดีตอบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องโยกเงินนะครับเล่นง่ายได้จริง แล้วก็ตอนนี้มีสุ่มไพ่นะครับรางวัลสูงสุดนะ หนึ่งพัน บาทสุ่มกันได้ทุกคนนะครับแล้วตอนนี้มีวงล้อด้วยทองคำนะครับสุ่มแบบรางวัลสูงสุดทองหนึ่งบาทนะครับทุกคนแบบลองเข้าไปลุ้นนะเผื่อแบบมีโอกาสที่จะได้นะครับได้ทุกคนแบบมีสิทธิ์ทุกคนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะแรกที่พี่เห็นนะครับตอนนี้ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมนะมี iPhone สิบสอง นะครับส่วนรางวัลที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็น Scoopy i นะครับลองสุ่มดูนะมีโอกาสได้นะครับทุกคนถ้าใครอยากเล่นนะครับก็แอดไปที่ ลูซี่เจ็ดแปดเก้านะครับอย่าลืมนะครับของแท้ต้องมีแอดนำหน้านะครับแค่นี้แหละฝากไว้ให้คิด โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะเริ่มขัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะจะขัดเข้าหรือเปล่าว่าดำ เพราะมันเป็นสเติมเป็นอะไรนะดำ
อลูเฮ้ยใช่ปะ
เออเนาะสเติมเป็นอะไรนะอลูมิเนียม อุ้ย เสียงอะไรอะ แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวให้ดูนี่พี่ก็จะพ่นขาตั้งกันนะดำนะ
เนี่ย
เดี๋ยวขาตั้งนี่ ก็เหมือนเดิมนะห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยรวมพ่นสีนะดำนะ
พี่บูม
เยสหล่อเท่ มือขวามือขวาพี่ แล้วขัดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพี่จะตัดคลิปไปตอนที่ขัดเสร็จเลยไหมดำ
จัดไปเลยพี่
เนาะโอเค
ครับผม
เราจะมาพ่นสีกันนะทุกคนนี่ แดดมันเริ่มไม่มีแต่พี่ใช้ไฟพ่นนะเดี๋ยว ลมมาว่ะแป๊บนึงนะ เย็ดอุ้ยเหี้ยเจ็บแม่ เย็ดเคกูจะ
เป็นออกมุกๆนะอืมออกมุกๆอยู่
จังหวะนี้ไฟต้องมาแล้วพี่ ร้อนเหมือนกันนะนี่ <laughs>
เดี๋ยวขอเก็บสีนิดนึงนะเดี๋ยวพี่จะไปใช้ไฟพ่นละ ดุมนี่เอลูกปืนนี่ที่พี่ไม่แกะออกนี่เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับทุกคนไม่ใช่ว่าพ่นไปทั้งนี้พี่ไม่แนะนำนะให้ยิงต้องต่อออกนะแต่ว่า แต่พี่ค่อยแกะทีเดียวนะเพราะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนลูกปืนเราต้องเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะเพราะเราจะใส่รางไฟเบอร์นะทุกคนให้มันล้อมันแบบลื่นเสมอขึ้น ใช้เสร็จแบบนั่งพ่นแบบชิวๆ
ขาขาพี่ขา ไม่ใช่ขาพี่ขาผมเนี่ย <laughs> ต่อเลย งานคือเงินอะไร
ใส่แมสด้วยนะครับทุกคนมันเป็นสารเคมีนะครับทุกคนไม่ดี มุกมันพ่นยากนะแก๊สมันจริงๆมันต้องใช้เป็นพวกสีกาพ่นนะลมมันไม่ดีถ้าลมมันลมในกระป๋องไม่ค่อยแรงนะมันจะ ต้องพ่นให้หมดนะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราต้องกลับฝั่งพ่นนะ
เฮ้ยออกด้านเลยพี่ ออกแค่ด้านนะ โคตรจ้าบ
โอเคครับเดี๋ยวมุดเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่ให้ดูนะทุกคน โอเคครับตอนนี้พี่ก็ได้ใส่ดุมย่อเสร็จแล้วนะครับทุกคนโอเคนะครับไอ้นี่มาถ่ายข้างหลังให้พี่ให้คนดูดินี่ฝั่งฝั่งนี้เลยมาถ่ายฝั่งนี้เลย จ้าบอ เนี่ย พี่ก็ได้ทำสีทำอะไรเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะแต่ว่าคือมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะถ้าคือถ้าขึ้นล้อรอบหน้าถ้าเปลี่ยนล้อมันก็คงต้องเอาดุมไปกึ่งแล้วแหละครับทุกคนเพราะว่าเนี่ยตอนที่เรา เนี่ยตอนที่เราเราจำได้ใช่ไหมครับว่ามันมีน็อตขาดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เนี่ยเราได้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วคือคราวเนี้ย เขาได้แบบ ยิงน็อตตัวใหม่เข้าไปเนาะ
ครับ
เนาะไอ้จำได้ไหมวันนั้นที่เขายิงเข้าไปอะช่างเก่งยิงนะพี่พี่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้วันนั้นโทรศัพท์พี่แบตเตอรี่มันหมดโทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้มันรวนอะแล้วแบตมันก็แบบเปิดไม่ติดอะโทรศัพท์อะ พี่เลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้ทุกคนดูนะครับโทษทีนะครับ แล้วก็เขาก็ตาบเกลียวไว้ใหม่เนาะช่างเก่งอะเขาก็ทำให้ใหม่ปุ๊บแล้วงี้ปุ๊บมันเกิดความร้อนนะสีมันก็เลยแบบลอกด้วยแล้วก็ต้องตัดอะไรออกด้วย คือนานนะเฉพาะเอาน็อตตัวนี้ออกนี่
เกือบชั่วโมงชั่วโมงนะไม่รู้อ่ะ
ครึ่งชั่วโมงอะเออ ชั่วโมงนึงอะมีอะวันนั้นเนาะ ก็เอาออกเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วก็ใส่ดุมย่อนะ แล้วก็เปลี่ยนยางหลังใหม่นะทุกคนนี่เปลี่ยนยางลาง เปลี่ยนลายยางหลังใหม่ เขาเรียกลายอะไรวะ มันเป็นลายแบบ ยังไงอะมันก็เท่ดีนะส่วนตัวพี่ว่านะมันก็เท่ดีแต่ว่ายางหลังพี่เพิ่มขนาดมานะเป็นห้าสิบทับเก้าสิบแต่ว่าตอนนี้คือยังแบบ ยังไม่ค่อยชินเลยครับแบบมันใหญ่แล้วมันรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้คงใส่คงได้เปลี่ยนกลับมาเป็นสี่สิบห้าทับเก้าสิบนะ แล้วก็ตอนนี้นะเหลือย่นเข้าไปนะครับตัดโซ่แล้วก็ย่นเข้าไปเพราะว่าตอนนี้พี่เปลี่ยนจากสเตอร์ยี่สิบแปดมาเป็นยี่สิบหกแล้วนะทุกคน โอเคนะครับ สำหรับที่พี่จะมาสอนใส่ดุมย่อนะ นี่พี่จะบอกว่า แกนกลางนะครับของดุมย่ออ่ะมันก็ใช้ไม่ได้ครับทุกคนพี่ได้เปลี่ยนแกนกลางใหม่นะเปลี่ยนแกนกลางใหม่ เปลี่ยนลูกปืนใหม่แล้วก็ได้มาใส่บูทนะครับบูทสั้นฝั่งด้านซ้ายตัวหนึ่งนะครับแล้วก็บูทขวาตัวยาวตัวหนึ่งตัวเท่าไหร่ได้นะยี่สิบบาทปะ
ใช่พี่
บูทเลนนะครับตัวยี่สิบบาทน้อยนะไม่แพงมากแล้วก็น็อตนะพี่จะให้ดูหัวน็อตดูไอ้ถ่ายหัวน็อตเลยขอดูดิ หัวน็อตอะ เป็นน็อต <laughs> เป็นน็อตก่อสร้างนะครับทุกคนคือจริงๆวันนั้นเราซื้อน็อตหกเหลี่ยมมาแล้วเนาะแต่ว่า มันเหมือนว่ามันเป็นเกลียวเกลียวละเอียดหรือว่าเกลียวหยาบนะครับทุกคนคือแบบมันใส่แล้วมันใส่ไม่ได้มันขัดกันนะก็เลยต้องใส่น็อตก่อสร้างไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงนะ พี่จะเปลี่ยนเป็นน็อต น็อตอะไรเดี๋ยวน็อตเลดเออแต่พี่จะเปลี่ยนเป็นน็อตเลดนะครับทุกคน แต่ตอนนี้พี่ก็ได้เปลี่ยนสเตอร์เป็นยี่สิบหกฟันแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเหลือตัดนี้นะครับตัดโครงแล้วเอานี้ออกนะครับแล้วก็ย่นเข้าไปได้อีกนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวขอดูก่อนตอนนี้ยังไม่มั่นใจทีว่าแบบ ยังแบบจะใส่ยางสี่สิบห้าทับเก้าสิบหรือว่าห้าสิบทับเก้าสิบเพราะว่ารู้รู้สึกว่าทรงรถมันแปลกๆนะหรือว่าเดี๋ยวเราอาจจะลองย่นเข้าไปก่อนหน่อยนะ
ครับ
โอเคนะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่พี่บอกไปนะครับก็มีที่พี่บอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนยางหลังไปใหม่นะครับแล้วก็ซี่ลวดนะ จะเป็นซี่ลวดยาวเป็น สำหรับคนที่จะไปขึ้นนะสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าจะไปซื้อเองนะทุกคน มันจะเป็น หนึ่งเจ็ดสองนะครับ คูณสิบ อย่าลืมนะสำหรับคนที่อยากจะไปซื้อแบบแบบซี่ลวดเองนะ แบบว่าไม่ได้ให้ช่างไปซื้อให้อะไรเงี้ยถ้ามุดอยากไปซื้อเองนะ ถ้าล้อหลังนะครับหนึ่งเจ็ดสองคูณสิบนะครับ ก็จะเป็นซี่นี้เนี่ย ซี่ยาวนี่แต่กูสู้นะครับ ล้อหลังก็เริ่มดุ้งนะครับ เดี๋ยวถ้ามุดขึ้นล้อล้อน่าจะเร็วๆนี้น่าจะขึ้นล้อใหม่นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ พี่ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe นะ เป็นกำลังใจพี่ด้วย วันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ